หลังจากปล่อยคลิปใจฟูทำข้าวหลามที่จังหวัดนครปฐม ล่าสุดยอดวิวทะลุ สองจุดสอง ล้านภายใน สอง วัน สำหรับคัลแลน-พี่จอง และแขกรับเชิญสุดฮาพี่จูดี้ จากช่อง YouTube Cullen HateBerry ล่าสุดทั้งพี่จองและคัลแลนต่างโพสต์รูปลงอินสตาแกรมส่วนตัว สปอยที่เที่ยวตอนต่อไปที่จังหวัดตาก แถมทั้งคู่ยังไปเยือนน้ำตกทีลอซู พร้อมแคปชั่นว่าจริงๆทุกคนต้องมาดูครับ นอกจากนี้ยังนั่งสองแถวที่คุ้นเคย และครั้งนี้สองหนุ่มยังได้นอนรถบ้านอีกด้วย ทำเอาแฟนๆต่างรอดูอยากใจฟู บางคนเตรียมเก็บกระเป๋าเพื่อตามรอยสองหนุ่มกันแล้ว นี่แหละค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์สมมงพรีเซนเตอร์กรมอุทยานแห่งชาติจริงๆเลยค่ะ